สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่มหกรรมว่าวอีสานนะครับว่าวนานาชาติที่ ห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีการแข่งขันว่าวนะครับ ด้านในนะครับ ตอนนี้กำลังคึกคักเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในบริเวณงานโอ้ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวไปดูนะครับครับนี่คือบรรยากาศด้านในนะครับบริเวณงานว่าวนานาชาตินะครับ
ยี่สิบสอง โด่งปักกระเป๋า
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการแข่งขันว่าว
เอทีพี
สองห้องนะครับ อ่า
พร้อมแล้วไป
อีกแล้วครับนี่ขึ้นขึ้นเร็วมากนะครับ
ต้องปล่อยเร็วขึ้นครับเพราะว่ามันร้อยกว่าตัวครับ
โอ้ร้อยกว่าตัวครับตอนนี้เรียงระ
เนื่องจากว่ามีว่าวเข้าทำการแข่งขันเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้ก็เห็นทางโฆษก
สามสี่ ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเข้ามาเลยครับสามสิบเอ็ดสามสิบสองเข้ามาเลยครับ
อ่านก็น่าจะถึงห้าสิบกว่าแล้วนะครับ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองมารอเลยครับ อ้าวพร้อมเลยครับ
นี้นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนะครับตอนนี้ทางโฆษกสนามอ่านว่ามีว่าวเข้าเข้าร่วมการทำการแข่งขันจำนวน
อ้าว หมายเลขยี่สิบห้า บ้านตะครอง
ร้อยกว่าตัวครับตอนนี้
บ้านตะครองหมาย
ไป
อ่า
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าไปเลย
น่าจะเป็น
สู่ท้องฟ้าเลย
ฤาษีนะครับตอนนี้
ยี่สิบหกขึ้นเลยครับ
โอ้
สิบหก
โอ้ โอ้หางยาวมาก
ตามมาด้วยยี่สิบหกครับเราต้องเร่งการปล่อยนะครับเพราะเวลาจะไม่พอ
ยี่สิบหกเป็นของ
เทพสุรา
เทพสุรา
นี่ครับนี่ครับใครที่ชอบสุราต้องมาเชียร์เลยครับมาเชียร์มาถูกใจมากครับ
คงไหลงาม ครับ
ต่อไปหมายเลข สิบเก้า
ไปเป็นลูกควายโกรธ
ลูกสุทินครับแปด แปด
ขึ้นงามดีเหมือนกัน
สิบเก้าอยู่ไหนสิบเก้าอ่าสิบเก้าเตรียม
สิบเก้าเทพสุรา
อันนี้อะไรยี่สิบใช่ไหม ว่ามาต่อเลยครับ มาต่อตามเลขเลย อ้าวพร้อมแล้วเบอร์สิบอะไร ต่อ นะครับ เอาเหล้ามาเอาเหล้ามากรรมการได้ตรวจแล้วก็
ไอ้ที่ขึ้นไปแล้วก็เยอะแล้วครับตอนนี้ก็กำลัง
ยี่สามโด่งปนิน
เอายี่สิบสาม
เตรียมก็เยอะเลยนะครับ ตอนนี้นี่
ปานินที่ไหนเนี่ยปานิน
กำลังจะขึ้นอีกแล้ว
เออไหนเหมือนกันเอายี่สิบสามไป
ยี่สิบสาม โด่งปลาดินตลาดในไปแล้วครับ
ไปครับไป
ไปอ้าวโอ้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 
ยี่สิบสี่
โอ้ ขนาดแม่ค้า
ยี่ห้าครับยี่ห้าขึ้นเลยครับ ถ้ากรรมการตรวจแล้วขึ้นเลย
พล
วีรพลบ้านไหน บ้านเพชรอ้าวบ้านเพชรห้วยราชา
วีรพลหัวหน้าทีมเด็กน้อยครับหัวหน้าทีม เพิ่งตัดเสดือได้เป็นหัวหน้า ดีแท้
ก็ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตรวจไม่ต้องรอครับ
ผู้แข่งขันครับพิลาชัยพิลาชัยก็เยอะเลยว่าว
เจ็ดเจ็ดตัวยัง หมายเลข แปดสิบสี่
ธาดาแพ้วบุญสงฆ์
อ้าวแพ้พอสงแพ้พอสงอ้าว
แปดสิบสี่
เออ
ไม่กลัวชนไปแล้วครับแปดสิบสี่
เออเอา
ไม่กลัวชน
ไม่กลัวแล้วเออนี่เฉียดเลย
อ้าวเริ่ม ลอยเลยอ้าวเดี๋ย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 ว ยังไม่หมุน เดี๋ยวสตางค์หมุนก่อน เลย เออสุดยอดเลยสตัง อ่าพร้อมแล้ว ว่าวจุฬาครับ เอา อันนี้เอาไปชิงได้เลยนะนี่ เออนี่แหละนี่แหละเสียงเสียงเสียงเงี้ย